เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาญทหารของไทยเก่งกาจใจชะกัน
กองทัพบกโดยสำนักงานสัสดีจังหวัดกาฬสินธุ์ จะดำเนินการรับสมัครทหารกองเกินเพื่อเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการ ประจำปี 2565 ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 คุณสมบัติของผู้สมัคร เป็นทหารกองเกินอายุ 18-20 ปี เกิดระหว่างปีพ.ศ. 2545 ถึงพ.ศ. 2547 ที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือกมาก่อน และอายุ 22-29 ปี เกิดระหว่างปีพ.ศ. 2536 ถึงพ.ศ. 2543 ที่ผ่านการตรวจเลือกแล้วแต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการทุกกรณี มีขนาดร่างกายสูงตั้งแต่ 1 เมตร6 เซนติเมตรขึ้นไป รอบตัวตั้งแต่ 76 เซนติเมตรขึ้นไปในเวลาหายใจออก มีโรคที่ไม่ขัดต่อการรับการทหารกองประจำการ หลักฐานการสมัคร บัตรประจำตัวประชาชน ใบสำคัญแบบสร9หมายเรียกแบบสด35และวุฒิการศึกษาถ้ามี ผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าขึ้นไป จะได้รับสิทธิลดวันรับราชการตามที่กองทัพกำหนด สถานที่รับสมัคร หน่วยสัสดีอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศ หรือสมัครผ่านระบบออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 ไม่เว้นวันหยุดราชการ กำหนดการคัดเลือก ระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 สถานที่คัดเลือกณสถานที่มณฑลทหารบกที่ประสงค์จะเข้ารับราชการจำนวน 35 แห่งทั่วประเทศ สิทธิประโยชน์ที่ได้รับในระหว่างรับราชการ เงินเดือนพร้อมเบี้ยเลี้ยงตามอัตราที่กระทรวงกลาโหมกำหนด เครื่องแบบเครื่องแต่งกายและของใช้ส่วนตัว สิทธิการรักษาพยาบาลฟรี การศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาฟรีสูงขึ้นไป1ระดับ การฝึกอบรมวิชาชีพก่อนปลดตามสาขาที่ถนัด โอกาสความก้าวหน้าในการรับราชการ สามารถสอบเข้าเลือกเข้าเป็นนักเรียนในสิบทหารบก นักเรียนจ่าทหารเรือ และนักเรียนจ่าทหารอากาศ สำหรับผู้ที่มีผลการเรียนดีและมีความประพฤติดีจะได้รับการพิจารณาคัดเลือกเข้ารับการศึกษาต่อในโรงเรียนเตรียมทหารของแต่ละเหล่าทัพตามสัดส่วนที่กำหนด เมื่อปลดออกจากกองประจำการ สามารถสมัครสอบคัดเลือกเข้ารับราชการในส่วนราชการต่างๆหรือสมัครเข้าทำงานตามภาคเอกชนโดยจะรับการพิจารณาเป็นกรณีพิเศษ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครได้ที่สำนักงานสดุดีจังหวัดกาฬสินธุ์หมายเลขโทรศัพท์ 043-811-572 หรือหน่วยสดุดีอำเภอในจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกแห่งใกล้บ้านท่าน ฮีโร่ของชายไทย คือต้องสมัครใจเป็นทหาร
ทั้งโลกเชิดชูทัพบกชาติไทยไว้แน่